ความสนุกและความมันแบบฝังใจกลับมาอีกครั้งททบ.5 ร่วมกับคอคนรักรถ ขอเชิญร่วมการแข่งขันแรลลี่ครอบครัวการกุศล Green Mountain The Rally เพื่อแม่ของแผ่นดิน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เส้นทางกรุงเทพเขาใหญ่มวกเหล็ก วันที่ 16-17 มีนาคม 2556 พร้อมกับชมมินิคอนเสิร์ตจากป๊อตธนชัยอุชิน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสมัครได้ที่ 02 513 8338 สนับสนุนโดย
ผู้หญิงยุคนี้มีผิวสองสี นี่ด้วย นี่ก็ด้วย นี่ก็ เจออย่างเนี้ย ยังไงก็เอาไม่อยู่ บัดดี้ดีนสลิมสเลนดูแลให้ดี มั่นใจจิบกาแฟบัดดี้ดีนสลิมสเลน
สนับสนุนโดย ปุ้มปุ้ยอร่อยเต็มยิ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็มาถึงช่วงเวลาแห่งความอร่อยของผม อิ้งค์ หม่อมหลวงภาสันต์ สวัสดิวัตน์นะครับ วันนี้ขอบอกว่าถ้าเกิดใครกำลังรักษาหุ่นรักษาน้ำหนักเนี่ยลืมไปก่อนเลยนะครับ เพราะวันนี้จะต้องลืมกลัวอ้วนไปเลยครับ เพราะว่าวันนี้เมนูอร่อยของผมก็คือขาหมูครับ ร้านนี้เขาขายเป็นชุดครับ เรียกได้ว่ามาถึงเนี่ยก็สั่ง 1 ชุดก็อิ่มได้กำลังดี แถมอร่อยมากอีกด้วย 1 ชุดมีขาหมูใส่จาน ข้าวเปล่า 1 จาน น้ำแกง 1 ถ้วย และกระเทียมแกะเป็นกลีบสำหรับแกล้มขาหมูอีก 1 ถ้วย ที่นี่ไม่มีเมนูข้าวราดขาหมูนะครับ สำหรับน้ำแกงเนี่ยเป็นน้ำแกงหมูสับใส่ตับกับสาหร่ายโรยหน้าด้วยต้นหอม มีตับชิ้นโตๆนุ่มๆ น้ำแกงมีรสชาติมากครับ แม้ว่าจะกินกับข้าวเปล่าไม่มีขาหมู ผมก็ว่ายังอร่อยเลยครับ นอกจากขาหมูแล้วเนี่ยจะสั่งให้ใส่ไส้หมูหรือคากิเพิ่มด้วยก็ได้นะครับ และสำหรับคนชอบรสจัด นอกจากจะมีกระเทียมสดแล้ว เขายังเตรียมพริกขี้หนูสดไว้ให้ทุกโต๊ะด้วยครับ คุณวิบูลย์ครับ จะถามหน่อยนะครับ เพราะว่าขาหมูของที่นี่เนี่ยนะรสชาติเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นเลยนะครับ คือผมกินที่อื่นจะออกหวานๆหมดนะครับ
ครับ
ที่นี่นี่จะเป็นเค็มแต่เค็มแบบกลมกล่อมแล้วก็น้ำจะข้นๆหน่อย เคล็ดลับเนี่ยถามว่าขาหมูเนี่ยปกติที่ผมกินทั้งคากิอะไรเนี่ยหนังมันจะเป็นเยลลี่เลยนะ
ครับ
แล้วก็เปื่อยร่อนออกมาจากกระดูกได้เลย ส่วนที่เป็นตัวเนื้อขาหมูเองเนี่ยก็จะ กินพูดง่ายว่ากินแล้วไม่แห้งนะครับชุ่มฉ่ำแล้วก็นุ่มมากต้องไปเผาต้องไปอะไรไหม
ครับ เคล็ดลับมันน่าจะอยู่ที่ผมคอยดูแลตลอด
โอ้โห
นะ คอยอยู่ที่หน้าแผงตลอด
พูดง่ายว่าทำเองเลยใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าเกี่ยวกับการตั้งไฟเนี่ยถ้าเกิดตั้งไม่พอดีเนี่ยมันจะเหนียวไปมันจะเละเกินไปมันก็จะไม่พอดีเลย
ครับ
ครับ
อ๋อ ข้างหน้านี่ก็มีผลด้วยครับเวลาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
สำคัญเลยนะครับครับ
สำคัญเลย คือใส่ใจทั้งวันดูอยู่ทั้งวันดูแลเองเลย แต่อันนี้มันมีอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่สำคัญเพราะว่าที่อื่นเวลาผมไปเนี่ย
ครับ
ไอ้น้ำแกงจืดเนี่ยมันสมชื่อเลยมันจืด
ครับ
<laughs> แต่ตัวนี้มันมีรสมีชาติมีใส่ทั้งสาหร่ายทั้งตับทั้งหมูสับนะครับถามว่ามันมีเคล็ดยังไงมันถึงมีรสชาติขนาดนี้
เราใช้กระดูกหมูเยอะมากเลย
อ๋อเหรอครับ
ครับเพื่อจะไปต้มเคี่ยวให้มันหวานนะฮะ
ต้มเคี่ยวถึงให้มันหวานมิน่าล่ะคือน้ำชิมเข้าไปแล้วคือเป็นน้ำแกงที่พูดง่ายคลุกกับข้าวกินได้เลยอ่ะ
ครับครึ่งถังเลย พอได้เลยครับ <laughs> ตับนี่มันเรตติ้งมันสูงสูงที่สุดเลยนะครับในจำนวนเครื่องใน
ครับใช่ครับแล้วทำไมต้องตับด้วยครับ คือกินแล้วอร่อยยังไงครับ
แล้วครับ แล้วเราก็ต้องดูแลตอนที่เราจะลวกให้มันสุกด้วยนะครับ
ครับ
ลวกเสร็จก็ยังมีกรรมวิธีจะต้องมาแช่น้ำเย็นอะไรของเรา
เพื่อไม่ให้มันสุกจนเกินไปให้มันกรอบ
ให้มันกรอบนุ่ม ครับ
เอาละครับถึงเวลาชิมแล้วครับ เริ่มจากของโปรดผมก่อนดีกว่านี่เลยครับ ตับในน้ำแกงสาหร่ายเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับว่าชิ้นนี่หนาๆใหญ่ๆโตๆเลยชิมดูว่าเป็นยังไงนะครับเอาละครับ กลืนน้ำลายก่อน กรอบ มาต่อขาหมูกันดีกว่าเอาขาหมูก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าหนังเนี่ย ไม่ค่อยมีมันดีมากเลยครับ น้ำราด เขาจะไม่มีคะน้านะครับจะเป็นผักดอง หนังนี่นะครับหนังมันจะเปื่อยแบบเหมือนกับละลายในปากเข้าไปเลยนะครับแล้วตัวเนื้อจะชุ่มฉ่ำและรสชาติอย่างที่บอกคือออกเค็มนะครับแต่ไม่หวานเป็นรสชาติของขาหมูอีกแบบหนึ่งครับที่ผมชอบเลย ต่อด้วยไส้ที่นี่ชิ้นโตเลยนะครับ โอ้โห กินกับข้าวแล้วรสชาติกำลังดีเลยครับ คากิครับเห็นไหมครับว่าหนังเนี่ย ร่อนออกมาได้เลยตัดออกมาได้เลยของคากินะครับคากิมีหนังแล้วก็มีเอ็นด้วยนะครับ อื้อหือ เหมือนกินเยลลี่ดึงๆในปากอ่ะ <laughs> อร่อยจริงๆครับชอบชอบชอบมากเลย
หู น่าอร่อยจังเลยนะคะแหมถ้าคนไหนเนี่ยที่ยังคิดเมนูในวันหยุดไม่ออกก็สามารถตามพี่อิงไปทานกันได้เลยค่ะ ข้าวขาหมูเนี่ยอร่อยขนาดนั้นก็คงต้องยอมอ้วนกันบ้างแล้วล่ะค่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวไปนะคะถ้ามีพุงนิดหน่อยเนี่ยก็สามารถมาออกกำลังกายกับเจ้าน้องหมาที่นี่ได้เลยค่ะที่โอโซโนส่วนเล็กๆแห่งนี้เนี่ยนะคะจะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยใหญ่ได้ด้วยความสุขได้ไม่รู้จบทีเดียวค่ะจริงไหมคะจริงไหมคะ
How much is that doggy in the window? The one with the waggly tail. How much is that doggy in the window? I do hope that doggy's for sale. I must take a trip to California
จ้า อ๋อ
and leave my poor
ก่อนจากกันไปในวันนี้เนี่ยนะคะแอร์ขออนุญาตฝากไว้นิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องหมานะคะก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ
If he has a dog, he won't be lonesome,
ที่ พร้อมจะมอบความสุขให้กับเราได้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะไม่ว่าเราจะทุกข์เรา
and the doggy will have a good home.
จะสุขนะคะเราจะ เป็นใคร ไม่ต้องสวยไม่ต้องหล่อนะคะแต่ว่าน้องหมาเนี่ยก็พร้อมที่จะ
How much is that doggy in the
มอบความรักให้กับเราได้ทุก วินาทีเลยล่ะค่ะถ้าคนไหนนะคะที่คิดอยากจะเลี้ยงน้องหมาเนี่ยนะคะแล้วคิดว่าคุณมีเวลาเนี่ยอันนี้เนี่ยแอร์ขอสนับสนุนเต็มที่เลยล่ะค่ะแต่หากคุณนะคะไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยแอร์ขอบอกว่าอย่าดีกว่าค่ะเพราะว่าสงสารน้องหมานะคะน้องหมาเนี่ยเขาก็มีชีวิตมีจิตใจมีความรู้สึกไม่ต่างจากเราเลยล่ะค่ะจริงไหมคะหนูดี
I read in the papers there are robbers with flashlights that shine in the dark. My love needs a doggy to protect him and scare them away with one bark. I don't want a
วันนี้ เนี่ยแอร์มีความสุขมากๆเลยนะคะที่ได้นำเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ทั้งแอร์แล้วก็เขาเนี่ยมอบให้กันแล้วก็มีความสุขมาทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีความสุขแล้วก็ยิ้มตามไปด้วยค่ะพรุ่งนี้วันหยุดนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถมาที่นี่ได้ค่ะช่วงเวลาสุดๆเนี่ยมีค่าเสมอค่ะวันนี้แอร์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เอาหนูดีไหว้ด้วยสิคะลูก สวัสดีค่ะ นี่ไหว้สวยจังเล
The one with the
ย หมาเก่งเห็นไหมคะว่าอีกหนึ่งรอบนะคะสวัสดีค่ะ
How much is that doggy in the window?
เห็นไหม คะ น้องสอน ง่าย
I do hope that doggy's for sale.
โลกนี้มันไม่ได้มีความทุกข์เสมอไปนะฮะบางที เงินหาย แฟนจากเขาดูเหมือนว่าเป็นบทสรุปของชีวิตแล้วเขาเริ่มจับจุดนั้นเลยจับจุดสุดท้ายขึ้นมาเป็นข้อทุกข์เลยจริงๆอ่ะมันยังไม่เป็นบทสรุปคุณอาจจะตามเขาเจอคุณอาจจะหาเงินได้ในวันข้างหน้าชีวิตคุณล้มเหลววันนี้แล้วคุณก็เอาบทสรุปของมันมาแบกไว้เลยทำไมคุณไม่คิดว่ามุ่งให้มันผ่านไปแล้วไปเจออะไรที่มันดีกว่าสำหรับผมแล้วนะฮะตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ยผมยังไม่เคยอยากเป็นใครเลยผมจะอ้วนผมจะดำผมจะเตี้ยผมจะยากดีมีจนตั้งแต่ชีวิตผมเกิดมาเนี่ย ไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่ผมอยากเป็นใครผมอยากเป็นตัวผมเองผมมีความสุขของผมตลอดนั่นก็คือเราจะไม่ไขว่คว้าในสิ่งที่ มันเกินจากที่เราจะหวังนั่นเราก็จะผิดหวังอีกละ เราจะไม่เคยไปจีบใครที่มันไม่น่าจะใช่ว่าเขาจะชอบเราได้ผมก็ไม่เคยอกหักเพราะฉะนั้นเราจงเดินไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นถึงแม้ว่ามันจะมีมรสุมเข้ามาในชีวิตเนี่ย เชื่อได้ว่ามันจะต้องผ่านไป จะผ่านไปได้ดีด้วยร้ายมันจะผ่านไปมันไม่ทำให้เราตายหรอกครับนอกจากเราไปคิดสั้นเองมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอขึ้นอยู่กับคุณจะเริ่มหรือเปล่า
ขอบคุณผู้สนับสนุน รายการ
Audio Jungle.
ปุ้มปุ้ยและ เนเจอร์กิฟต์ค่ะ
Audio Jungle.